ไม่เอาไหนน้อง ทำไมอยู่ๆเงียบไปวะ ใครก็ได้ ช่วยน้องผมด้วย
ที่รักคะ ฉันว่าน้องเขาไปดีแล้วแหละ คุณทำใจเถอะ
ไม่ คุณจะพูดแบบนี้สิ มันอยู่กับผมมาตั้งหลายปี ผมรักมันมากถ้าขาดมันไปผมอยู่ไม่ได้หรอก ฟื้นมาสิน้อง
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้วะลีโอ
ไม่รู้ว่ะ ลิน ทำไงดีวะ มึงช่วยน้องกูด้วยสิ
ทุกคนช่วยออกไปหน่อยนะคะ อากาศจะได้ถ่ายเท ลีโอไม่ต้องเป็นห่วงนะมึง แบบนี้ต้องทำ CPR กูเคยเรียนมา เดี๋ยวกูช่วยเอง
โอเคมึง
1 2 3 4 5เป็นไงบ้างวะ1 2 3 4 5
พี่คะ การทำ CPR จะต้องเปลี่ยนคนทำทุก2 นาที ฉันทำเป็นค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ไอ้น้องมึงช่วยฟื้นมาเหอะ ฟื้นมาเหอะไอ้น้อง
ยังไม่มีชีพจรเลยว่ะ เป็นอย่างนี้นานยังวะ
เมื่อกี้นี่เองมึง หลังจากที่กูจ่ายค่าข้าวไป น้องก็ไม่กระดุกกระดิกเลยมึง
ยังพอมีเวลา แต่คงต้องรีบหน่อย รอดแล้วน้องเป่ามึง ว่าแต่มึงจำได้ปะว่ามึงทำอะไรกับน้องกระเป๋าบ้าง ฉันว่านะ น้องเป่าแกไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก อาการแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากระเป๋าฉีก มึงไม่เคยได้ยินหรอ
ขอบคุณนะครับ กระเป๋าฉีก แล้ว หมอเขาเย็บให้ไม่ได้เหรอวะ
ควายเอ้ย อาการแบบเนี้ยหมอเขาไม่รับเย็บหรอก มันเกิดจากเพราะว่ามึงอ่ะใช้มันบ่อยเกินไป เงินมาเลยเกลี้ยงกระเป๋าพอไม่มีเงิน น้องเป๋ามึงก็สิ้นชีพแน่นอนอยู่แล้ว หลังจากเนี้ยมึงต้องให้น้องเป๋าอยู่บ้านบ่อยๆ พยายามอย่าพาน้องออกไปไหน เดือนหน้าวันที่1อ่ะอาการก็จะดีขึ้นเองแหละ
โอเค มึงแน่ใจนะ
แน่ใจดิ กูเคยเป็นมาก่อน
เออ กูเชื่อมึงละ
เออ งั้นกูไปแล้ว อ๋อ อย่าลืมคืนเงินกูได้ล่ะ
เออ ขอบใจมากนะเว้ย ไปเฟิร์น เรากลับบ้านกัน น้องเราต้องพักผ่อน
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง งั้นฉันขอยื่นคำขาดเพื่อความปลอดภัยของน้องเป๋า ให้คุณงดใช้น้องเป๋า1 เดือน
เฮ้ยคุณ แล้วผมจะใช้อะไรล่ะ คุณใจร้ายกับผมมากเกินไปไหม
งั้นคุณก็เลือกเองแล้วกัน ว่าคุณจะตายเองหรือจะให้น้องเป๋าตายอีก
คุณ